สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน SportGuide ช่องของเรานะครับฟุตบอลวันอาทิตย์ครับโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ ไอ้คู่ที่มันรอกันอยู่4 ทุ่มก็ยกเลิกนะครับสำหรับทางฝั่งของสตีเวนเจอราร์ดกับแอสตันวิลล่าแล้วก็เบิร์นลี่ของชอนไดนะครับซึ่ง เราคุยกันจริงๆมันก็ไม่โดนแฟนบอล ทีมเยือนโดยเฉพาะทีมเยือนด่าได้อย่างไร นะครับนึกสภาพนะครับ เบิร์นลี่เนี่ยอยู่ภาคเหนือหน่อยนะครับทางฝั่งของแอสตันวิลล่าอยู่มิดแลนด์แอสตันวิลล่าก็อารมณ์ประมาณสัก กรุงเทพมหานครนะครับถ้าเบิร์นลี่ก็ เลยขึ้นไปประมาณ เขาใหญ่โคราชก็ได้นะเปรียบเทียบง่ายๆประมาณ3 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเยือนนะครับอย่างเบิร์นลี่จะต้องเดินทางมาดู ที่วิลล่าพาร์คก็ต้องเดินออกเดินทางตั้งแต่สมมติบอลเตะ4 ทุ่ม ก็ทุ่มหนึ่งก็ต้องเตรียมตัวแล้วใช่ไหมครับ อาบน้ำแต่งตัวเอาผ้าพันคอมาเพราะอังกฤษมันหนาวมากและก็ขับรถออกมาทุ่ม 40 นาทีมันประกาศยกเลิกแมตช์ไอ้บ้านะครับคือถ้าขับเปรียบเทียบจากโคราชเนี่ย นาทีนั้นเนี่ยเลยสระบุรีแล้วอะกำลังจะเข้าพวก ตัวอยุธยาแล้วอะยกเลิกจ้ะ นะฮะโอ้โหแบบคือแบบแฟนบอลทีมเยือนน่าสงสารมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยด่าว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันควรจะยกเลิกไปก่อนเลยไหมไม่ใช่ว่ามาแบบ cancel 3 ชั่วโมงก่อนเตะแบบนี้หลายๆเกมนะครับอย่างสเปอร์เจอเลสเตอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ต้องเดินทางกันแล้วแบบโอ้โหบางคนเนี่ยเขากลับไม่ทันโดยเฉพาะแมตช์กลางสัปดาห์เนี่ยมันเลิกที4 ทุ่มเขาต้องจองโรงแรมที่เมืองนั้นที่เขาไปดูบอลนะฮะยกเลิกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเสียหายมากเลยนะครับอ่ะเมื่อวานนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยววันนี้ลองดูกันต่อนะครับลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์แล้วเตะที่บ้านท็อตแนมด้วยจะเป็นอย่างไรอ่ะมาวิเคราะห์กันก่อนได้ใน SportGuide ครับ ย้ำคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยคู่ใหญ่ครับบิ๊กแมตช์เล่นที่ท็อตแนม นะครับเจอหงแดงลิเวอร์พูลเรามีเกมมาให้เล่นนะครับก็คือทายผลเกมคู่นี้เนี่ยแหละครับเอาจริงเอาแค่ผลก็พอไม่ต้องเอาสกอร์นะครับว่าสเปอร์หรือว่าลิเวอร์พูลใครจะชนะหรือว่าผลเสมอเข้าไปตอบได้ใน LINE @sportpro มีเงินรางวัลลุ้นกว่า 10,000 บาทแต่ว่าต้องเป็นสมาชิกก่อนแล้วค่อยตอบนะฮะเข้าไปตอบได้เยอะเลยแอดไลน์ไปเลยครับ sportpro SPORTPRO ไวมันพันกีฬาครับวันนี้นะครับถ้าแข่งได้นะครับผมเชื่อว่าคงเป็นเกมที่สนุกมากสเปอร์ขาดความ lacking fitness ครับก็คือไม่ได้เล่นมา 3 เกมรวมConference League โหหลายแมตช์มากเลยฮะ 3-4 เกมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วันก่อนเนี่ยคือมีผู้เล่นไม่พร้อม 13 คนแต่แมนยูหนักกว่านะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอเบรนท์ฟอร์ดเล่นไม่ได้เพราะว่ามีผู้เล่นพร้อม 9 คน ที่เจอไบรตันมีผู้เล่นพร้อม 7 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโควิดมันก็หนักหนาเหมือนกันนะครับโอมิครอนนะครับทีนี้สเปอร์ขาดความฟิตแน่นอนนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาโกยแต้มอยู่ไหมฮะ เขาพยายามทำแต้มให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวต้องเสียซาร่ากับมาเน่แล้วก็นาบิเกต้าในฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเพราะฉะนั้นความฟิตลิเวอร์พูลดีกว่าและตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลกำลังดีมากๆเรื่องของฟูลแบ็กสองข้างก็คือร็อกโก้กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเก่งมาก นะครับปัญหาใหญ่ของพวกเขาก็คือไอ้3คนครับที่ มีปัญหาเรื่องโควิดอยู่เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยสำคัญมากก็คือทางฝั่งของเฟอร์จิลฟานได นะครับเพราะฟานไดหายไปวันที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ย พวกเขาเราสัมเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับเกมรับของหงแดงนะครับโกตาเต้กับมาติปมาคู่กัน แม้ว่าจะเคยเล่นบุนเดสลีกามาด้วยกันก็ดีแต่มันขาดความ เป็นผู้นำการสั่งเกมของฟานไดก็เลยส่งผลกระทบเห็นอยู่เหมือนกันนะครับทีเนี้ยมันมีทั้ง ฟานไดแล้วก็ฟาบินโยที่มีติดเชื้อโควิดอยู่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบของลิเวอร์พูลแต่ว่าถ้าพูดถึงความฟิตแล้วลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะนะครับและข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ หงแดงมีซาร่ากับไม่มีซาร่าต่างกันเยอะมากๆแล้วบ๊อบบี้ฟิมิโน่กลับมาแล้วก็น่าจะเป็นตัวตายตัวแทนที่ดีในส่วนเดโกโชต้าก็กำลังเล่นดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูทรงแล้วเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลคงค่อนข้างเหนือกว่าเยอะ นะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้าน นะครับสเปอร์คงความฟิตการโดน gegenpressing การโดนบีบเนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะได้ในเกมเยือนเลยนะครับค่ำคืนนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ก็ไปทายได้ใน LINE @SportPro ได้เลยมีเงินรางวัล แจก 10,000 บาทต้องเป็นสมาชิกก่อนแล้วค่อยตอบนะครับอ่ะถ้าเจ๋งจริงก็ทายเข้ามาว่าสกอร์จบเท่าไหร่ผมให้ลิเวอร์พูลชนะ2-0เลยครับในค่ำคืนนี้ครับ